หวัดดีจ้าพี่น้องสุคน มื้อนี้สาวย้อสิมาเฮ็ดนี่เด้อพี่น้องสุคน มาแช่เท้า แช่เท้าด้วยน้ำอุ่นเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วเนาะจ้าพี่น้องสุคนเนาะ รู้สึกว่าปวดเมื่อย ปวดตามเส้นตามเอ็นเนี่ยจ้าพี่น้องเนาะ ก็เลยจะแช่น้ำ แช่เท้าเนาะ ในน้ำอุ่น แล้วก็แช่ด้วยเกลือนำเด้อพี่น้องสุคนสุคนเนาะ ก็ได้ความรู้มาว่ามันจะช่วยให้เฮาผ่อนคลายได้จ้ะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องสุคนคน เตรียมภาชนะแล้วเนาะ บางคนเพิ่นมีกะละมังเพิ่นก็แช่กะละมังเนาะ สาวย้อก็แช่ในถังนี่แหละ ถังพลาสติกมันบ่ได้มีอะหยังใช้งาน มันว่างเนาะ นี่เอาเกลือลงพี่น้อง เอาเกลือลงเนาะ เกลือลงเนาะ เกลือลงหนึ่งกำมือเด้อพี่น้องสุคน เอาเกลือลงหนึ่งกำมือเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็เอาเท้าลงไปแช่เลยพี่น้อง นี่ เอาเท้าลงไปแช่เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ แช่เนาะ ก็ประมาณ เขาบอกว่าให้แช่ประมาณ 15 นาทีเด้อพี่น้อง 15 นาทีเนาะ มันได้ผลหยังจ้ะพี่น้อง ก็ช่วยผ่อนคลายเนาะจ้ะเนาะ ช่วยผ่อนคลายเนาะ ทำให้เรานอนหลับดีเนาะ พลังงานลบต่างๆ ที่มันอยู่ในร่างกายของเรา เพิ่นก็จะดึงออกมาเนาะ เท้าเรานี่มันเป็นศูนย์รวมเส้นประสาททั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ทำให้เราผ่อนคลายเนาะ บางครั้งเนี่ยสาวย้อนี่เดิน แต่ละวันนี่เดินเยอะ เดินหลายพี่น้อง เส้นมันก็ตึง ตึงไปตึงมาก็เป็นตะคริวนำก็มีจ้ะ ทำให้เส้นเอ็นเฮามันตึงเนาะ ตึงแล้วบางครั้งมันก็มาตึงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงบีแข้งนี่ ดึงตึงแข็งเป๊กเลยพี่น้อง สาวย้อก็ทำ ถ้ามีเวลาก็จะมาทำอย่างนี้แหละพี่น้อง ก็จะมาทำเนาะ แต่พอทำแล้วมันก็ได้ผลดี แต่มันก็รู้สึกว่าผ่อนคลาย รู้สึกว่าเส้นตึงๆ มันก็ลดตึงลงนะ เฮาก็คือว่าช่วยทางนี้ด้วย แล้วก็เฮาก็กินยานำแน่ กินยาหมอ กินยาคลายเส้นนำเนาะ แต่เฮาก็ช่วยทางนี้ ถ้ากินยาคลายเส้นหลายมันก็จะเป็นผลเสียเนาะ ต่อไตของเฮาจ้ะ ก็หลีกเลี่ยงจ้ะพี่น้อง อย่า ถ้าไผเท้าเป็นแผลหรือว่าอย่างนี้ก็บ่ดี บ่ดีแช่เด้อพี่น้องสุคน ก็แช่แค่ 15 นาทีพอเนาะ นี่แช่เท้าน้ำอุ่นกับน้ำเกลือจ้ะพี่น้อง ไผมีเวลาลองทำเนาะ สาวย้อก็มีเวลาดอกมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่จะมีเวลาเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะบ่ว่างแล้วพี่น้อง วันพรุ่งนี้ก็จะไม่ว่างแล้วเนาะ